สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีไปทางคุณผู้ชมที่รับฟังในรูปแบบของ Podcast นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง SoundCloud หรือว่า Spotify นะครับ ขอสวัสดีไปในทีเดียวกันเลยนะครับ โดยผมตระกูลนิมิตจาก MassAutoCar นะครับ แล้วก็ รวมไปถึงทุกท่านที่รับชมรับฟังทาง YouTube แล้วก็ ทางด้านของ Facebook หรือว่า Blockdit ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงผลกระทบนะครับจากสถานการณ์โควิดณปัจจุบันนะครับ ว่า เป็นอย่างไรบ้างที่มีผลกระทบต่อ บริษัทยานยนต์นะครับผู้ผลิตรถยนต์นะในบ้านเรานะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผู้เสียชีวิตหรือผู้ติดเชื้อเนี่ยอันนี้ทวีคูณอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะครับติดเชื้อกัน หลักวันละเป็นหมื่นแล้วก็เชื่อว่าในความเป็นจริงเนี่ยที่ตรวจแล้วยังไม่เจอเนี่ยก็คงจะหลายหมื่นอยู่นะครับต่อวันนะฮะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่เฉพาะเมืองไทยเท่านั้นนะครับตอนนี้เท่ากับว่าการระบาดที่เกิดขึ้นจากเชื้อเดลต้าเนี่ย มันรุนแรงในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนะครับอินโดนีเซียเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางการระบาดรอบใหม่ที่แซงหน้าทางด้านของอินเดียไปแล้วด้วยจำนวนประชากรนะครับ แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมของคนโดยรวมนะครับ ก็ยิ่งจัดการลำบากนะครับมาเลเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่มีการระบาดต่อเนื่องนะครับแล้วก็เมืองไทยของเรานะครับ ทีนี้สถานการณ์ยานยนต์นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยทางเอเชียนิเคอินะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ได้มีการรายงานสถานการณ์ของโตโยต้า ว่าโตโยต้าเมืองไทยเนี่ยนะครับมีการ ยุติการผลิตชั่วคราวนะครับประมาณสัก 4-5 วัน นะครับเริ่มต้นในส่วนของโรงงานเนี่ยตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคม แต่ว่า เท่าที่ผมทราบข้อมูลมาเองด้วยนะครับส่วนตัวด้วยนะครับ ผมเข้าใจว่าในส่วนของออฟฟิศเนี่ยออฟฟิศของ Toyota เองก็ได้มีการ work from home มาก่อนหน้านี้บางส่วนมีการผลัดเปลี่ยนเวรในการทำงานนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ 23 ทางในส่วนของออฟฟิศเนี่ยนะครับก็มีการ หยุดงานเหมือนกันนะครับ คือหลักๆแล้วเขาก็ทำตามนโยบายของรัฐนะครับ แล้วก็เท่าที่ทราบข้อมูลมาเนี่ยนะครับจากแหล่งข่าวนะครับในส่วนของ MassAutoCar เองก่อนนะครับเดี๋ยวจะเล่าในส่วนของ ต่างประเทศที่เขารายงานเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ทางโตโยต้าเนี่ยประชุมกันทุกวัน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตอนนี้ทางโตโยต้าเนี่ยมี plan นะครับที่จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นย่อยใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็น Hilux ตัวเตี้ยนะครับที่มีการปรับ option นะครับตกแต่งหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะออกมาเนี่ย Hilux นะครับขับ 4 ยกสูงอะไรก็ตามนะครับรวมไปถึง Toyota Fortuner นะฮะ คือแผนเนี่ยจริงๆเนี่ยรถยนต์ประมาณสัก เนี่ย2รุ่นหลักๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวยกสูงอะไรก็ตามเนี่ยมีแผนที่จะเปิดตัวตั้งแต่ในช่วงสัก กลางปี นะครับอยู่แล้วเดิมเนี่ยนะครับมีการ เชิญหมายสื่อมวลชนเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะครับ คือตอนที่เชิญ หมายสื่อมวลชนเนี่ยซึ่งผมก็ได้รับนะครับเล่าให้ฟังว่า อันนั้นเป็นการเชิญเพื่อ ไปศึกษาตัวรถว่าตัวรถเนี่ยได้ถูกพัฒนาเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวรถทีหลังนะครับแล้วก็พอสถานการณ์เนี่ยโควิดเนี่ยมันดันมารุนแรงในเมืองไทย นะครับ ก็ มีการเลื่อน นะฮะ ไทม์ไลน์เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็มองไว้ที่สิงหาคม ที่จะถึงนี้ แต่ตอนนี้เท่าที่ผมอัปเดตข้อมูลกับทางโตโยต้าล่าสุดเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะยังไม่นิ่งซะทีเดียว เพราะว่าด้วยตัวเลขการระบาดจากทางภาครัฐเนี่ยมันขึ้นทุกวัน นะครับสูงขึ้นเป็น new high ทุกวัน บวกกับสถานการณ์ที่หลังจาก รัฐบาลนะครับได้มีการประกาศคุมพื้นที่ 13 จังหวัดนะครับ ว่าเป็นเขตระบาดหนักเนี่ยนะครับก็มีการล็อกดาวน์นะครับในบางธุรกิจเกิดขึ้นเนี่ยหรือว่า work from home 100% เกิดขึ้น ส่งผลให้บริษัทซัพพลายเออร์ ของ Toyota หรือว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนของแบรนด์รถยนต์ บางรายเนี่ย ต้องยุติ นะครับ ยุติการผลิต ส่งผลให้ Toyota ไม่มี ชิ้นส่วนบางชิ้นที่จำเป็นต่อการประกอบรถยนต์นะครับ เหตุผลนี้เองฮะทำให้โตโยต้านั้นมีการ ยุติ การผลิตชั่วคราวครับ แต่โตโยต้าเองเนี่ยก็คาดการว่าเขาจะแก้ปัญหาได้ ภายในวันที่ 29 กรกฎาคม นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยตามแผนการตลาดเดิม ก็จะต้องเปิดตัวรถด้วย ทีนี้ปัญหาคือเปิดตัวรถไปเนี่ยจะมีรถส่งมอบได้เต็มพิกัดแค่ไหนเพราะว่าโรงงานที่เมืองไทยเนี่ยหลักๆเนี่ยแบ่งเป็น3โรงงาน นะครับตอนนี้ยุติทั้ง3โรงงานในระยะเวลาชั่วคราวนะครับ โรงงานก็จะมีโตโยต้าที่สำโรงเนี่ยนะสมุทรปราการนะครับก็อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงนะครับ โรงงานรถยนต์โตโยต้าที่บ้านโพฉะเชิงเทรานะครับ โรงงานประกอบรถยนต์โตโยต้า เกตเวย์ที่ฉะเชิงเทรานะครับ นี่ก็จะเป็น3โรงงานหลักๆนะครับ คือทั้ง3โรงงานเนี่ยมีการประกอบรถยนต์แล้วก็ เมืองไทยนะครับจาก3โรงงานนี้ถือว่าเป็น พื้นที่ในการผลิตรถยนต์โตโยต้า จำนวนใหญ่เป็นอันดับ3นะครับ ถ้าไม่นับญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะมีจีนใช่ไหมฮะมีสหรัฐอเมริกาแล้วก็เมืองไทยเรานี่แหละนะครับที่เป็นพื้นที่ในการผลิตของโตโยต้านะครับ ตรงนี้เองเนี่ยผม ก็ได้อัปเดตข่าวจากทางเว็บไซต์ของ เอเชีย นิเคอินะครับ ก็ตรงกัน ข่าวที่อัปเดตมาตรงกันเลยเขาบอกเลยว่าผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะฮะ ส่งผลให้การจัดหาชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยหยุดชะงักลงนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยนะครับกำลังการผลิตประจำปีของโรงงานโตโยต้าในไทยเนี่ยอยู่ที่ 760,000 คันนะครับแต่ในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถผลิตรถยนต์ได้เต็มกำลังการผลิตนะครับหรือเต็ม limit ที่โรงงาน capacity จะผลิตได้นะครับคือมีการผลิตไปเพียงแค่ 440,000 คันเท่านั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางในการผลิตรถยนต์นะครับ ครั้งนี้ทาง เว็บไซต์ต่างประเทศเขาก็บอกว่าเป็นครั้งที่2นะครับที่โตโยต้าเนี่ย ต้องเผชิญกับผลกระทบนะครับการแพร่ระบาดของ Covid-19 นะฮะ โรงงานโตโยต้าเนี่ยเคยปิดชั่วคราวมาแล้วนะครับเมื่อเดือนมีนาคม 2563 ก็คือปีที่แล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หนักแค่ในเมืองไทยตอนนี้โตโยต้าเนี่ยเจอสถานการณ์ที่หนักโดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย นะครับเป็นระลอกเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโตโยต้าเนี่ยโดนตั้งแต่ สถานการณ์ของประเทศมาเลเซียนะครับมาเลเซียนี่มีการปิดเมือง ทั่วประเทศก่อนนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่นั่นเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยเขาผลิตประมาณ 50,000 คัน นะครับ สถานการณ์ของ มาเลเซียเนี่ยส่งผลกระทบไปถึง Honda ด้วยนะครับทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งรถยนต์นะครับ ในส่วนของอินโดนีเซียนี่ ตอนนี้นี่ก็ยังคืออินโดเนี่ยระบาดรุนแรงเนี่ยมาก่อนเราแล้ว และตอนนี้ก็ยังรุนแรงอยู่นะครับแล้วประชากรที่อินโดนีเซียนี่เยอะกว่าเราเยอะนะครับ โดยอย่างบริษัทไดฮัตสุมอเตอร์เนี่ยนะครับมีการลดกำลังการผลิตในประเทศลงนะครับ แล้วก็บริษัทญี่ปุ่นบางแห่งเนี่ยก็มีการแบบ ตัดสินใจให้พนักงานที่ประจำการในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย บินกลับบ้านกลับไปญี่ปุ่นก่อนนะครับคือสถานการณ์มันหนักจริงๆนะครับคือถ้ามองแบบนี้ไม่ได้หนักแค่เมืองไทยอ่ะนะครับ ทีนี้เนี่ยสภาวะแบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็ยังเชื่อมั่นว่า Toyota ยังพร้อมที่จะเปิดรถในเดือนสิงหาคมอันนี้คือเราในฐานะสื่อมวลชนแต่ ทุกอย่างไม่แน่นอนผมใช้คำพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับเท่าที่สอบถามมาเนี่ยมีการประชุมกันแบบทุกวัน อัปเดตแบบ วันต่อวัน นะครับไม่ใช่แค่การตัดสินใจเฉพาะ Toyota เท่านั้นทาง Toyota จะต้องมีการทำงานร่วมกับรัฐบาลด้วยว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลจะเอายังไงต่อเพื่อรองรับแผนการเปิดตัวรถเพราะมันจะมีผลต่อ จำนวนการผลิตที่โรงงานด้วย นะครับ เปิดตัวรถใหม่มาออเดอร์เข้ามาเยอะเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับผมเชื่อว่า Toyota ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการที่จะเปิดตัวรถใหม่นอกเหนือจากโควิดที่มันกำลังเป็นปัญหาหนักที่สุดตอนนี้และผมก็เชื่อมั่นว่า Toyota เองอยากที่จะเปิดใจจะขาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าตลาดเนี่ยตอนนี้เราก็เห็นว่าตัวเลขภาพรวมเนี่ยนะครับ Isuzu เขาขายเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับแม้ว่าจะมีเดือนหลังๆนะครับที่ Toyota ขึ้นมาบ้างแต่มันยังไม่ใช่ยอดที่มันแบบ เป็นยอดที่ชัดเจนนะครับปีที่แล้ว D-Max เนี่ย นำเป็นเบอร์1นะฮะยอดรวมนะครับเขาเองก็ต้องการที่จะกระตุ้นตลาดในปีนี้เหมือนกันสำหรับ Toyota นะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยก็อาจจะต้องเจอกับ Ford Ranger อีกนะครับฉะนั้น Toyota ต้องการที่จะขายรถยนต์มากๆแต่สถานการณ์โควิดเนี่ยมันกลายเป็น อุปสรรคสำคัญเลยนะครับ แล้วก็เชื่อว่าแฟน Toyota เองแฟนกระบะเมืองไทยเองเนี่ยก็รอคอย ว่า Toyota นั้นจะจัดเต็มกับรถยนต์ในรุ่นย่อยใหม่ที่น่าจะพิเศษกว่ารุ่นปกติอย่างไรแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นรุ่น Minor Change หรือ All New ก็ตาม แต่ว่าน่าจะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ คนไทยให้ความสนใจอยู่ทั้งรุ่นที่เป็นตัวเตี้ยยกสูงแล้วก็ Fortuner นะครับ ก็ นี่แหละฮะนี่คือสิ่งที่ผมแบบเอามา อัปเดตนะครับว่าข้อมูลที่ได้จากในเมืองไทยเองรวมไปถึงข้อมูลจากต่างประเทศที่มีการรายงานเนี่ยสอดคล้องกันนะครับเราก็เอาใจช่วยนะครับทั้งในส่วนของ พนักงานคนโตโยต้าเองรวมไปถึงแบรนด์อื่นๆด้วยก็ตามนะครับวันนี้อาจจะยังไม่เห็นข่าวคราวอะไรออกมาแต่ถ้าสถานการณ์เนี่ย ยังไม่สามารถจะทุเลาลงได้คือเราดูจากยอดตัวเลขเป็นหลักวันนี้เราจะเห็นตัวเลข New High ขึ้นเนี่ย ต่อเนื่องกันไปกี่วัน นะครับต่อเนื่องกันไปกี่วันเท่านั้นเองนะครับแต่มันจะลดลงเมื่อไหร่คำว่าลดลงเมื่อไหร่หมายความว่าลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่ นะครับอย่าลืมนะครับว่าการลดลงที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องสอดคล้องกับตัวเลขแห่งความเป็นจริงด้วยว่าเราตรวจไปเท่าไหร่ด้วยนะครับ คนที่มีอาการหนักคนที่ติดเชื้อและอยู่ที่บ้านอาจจะไม่ได้รับการตรวจเนี่ยนะครับตรงนี้อาจจะต้องมีการตรวจ เชิงรุกเพิ่มขึ้นจากทางภาครัฐนะครับหรือทางหน่วยงานต่างๆ ผมเอาใจช่วยทุกฝ่ายเลยนะครับส่วนเราเองในฐานะที่เราอาจจะไม่ได้ มีสภาพกำลังที่จะ ช่วยอะไรได้มากมายอย่างน้อยๆการหยุดอยู่กับบ้านนะครับ สำหรับคนที่ มีกำลังนะครับที่จะหยุดอยู่กับบ้านการหยุดอยู่กับบ้านก็ต้องมีกำลังนะครับ นะเพราะเรายังต้องใช้จ่ายต้องกินต้องอยู่กันนะครับก็เป็นกำลังใจกับทุกท่านจริงๆนะครับนี่คือสถานการณ์อัปเดตนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับผมขอพูด เพิ่มเติมนะครับ ก็ อย่าง Nissan เองเนี่ยตอนนี้ก็มีการ ปรับเปลี่ยน ในการที่จะให้สื่อมวลชนได้สัมผัสกับ Nissan Terra นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันถูกต้องไหมฮะที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ โดยเดิมเนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยจะได้พบกับตัวรถประมาณต้นเดือนสิงหาคม รถเนี่ยจะเปิดตัวในวันที่19สิงหาคม แล้วก็กำหนดการของสื่อมวลชนที่จะปล่อย ข้อมูลของตัวรถเนี่ยนะครับจะอยู่ในวันที่21สิงหาคม นะฮะ แต่ตอนนี้ต้นเดือนเนี่ยกำหนดการยังคงเหมือนเดิมแต่ว่าทาง Nissan ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง นะครับ เพื่อให้ สื่อมวลชน แล้วก็ทาง Nissan เองเนี่ยทำงานได้ ได้สะดวกขึ้นเหมาะสมต่อสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะครับหลีกเลี่ยงการพบปะนะครับ ผมไม่ได้ขอเปิดเผยนะครับแต่ว่ารู้แล้วก็ทราบว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งหมายความว่าคุณผู้ชมมั่นใจได้ว่า ไทม์ไลน์ของ Nissan Terra จะไม่เลื่อนแน่ๆนะครับ คือตอนแรกเนี่ยหลังจากสถานการณ์มันทวีคูณขึ้นเนี่ยนะครับเราก็ กำลังคิดว่าเอ๊ะแล้ว Nissan จะเลื่อนไม่เลื่อนอย่างไร นะครับสุดท้ายมีอีเมลเข้ามานะครับจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการสัมผัสตัวรถให้กับสื่อมวลชนเนี่ยเราก็ชัดเจนว่า สถานการณ์นี้ไม่น่าเลื่อนทีนี้มองแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้ อีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่า มันสะท้อนเหมือนกันว่า แล้ว Honda ล่ะที่กำลังจะเปิดตัว Honda Civic นะครับในวันที่6สิงหาคมเนี่ย ผมก็เชื่อว่า Honda เองก็ไม่เลื่อน แล้วผมก็เชื่ออีกว่ารถยนต์ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงกลางปีเนี่ยนะครับที่มีอีกหลายโมเดลเนี่ย ก็ไม่น่าจะเลื่อนแหละจากประสบการณ์ที่เขาเจอมาในปีที่แล้วข้ามมาจนถึงปีนี้ผมเชื่อว่าเขามองเห็นแล้วว่าเขาจะจัดการอย่างไร นะครับแต่ทีนี้เปิดตัวก็ส่วนเปิดตัวนะขายอย่างไรเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าค่ายรถยนต์ตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยรวมไปถึงค่ายมอเตอร์ไซค์ก็ตามแต่นะครับมีแผนในการที่จะดำเนินธุรกิจ ให้มันราบรื่น ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็รองรับสถานการณ์ที่มันจะ ฉุกเฉินหรือว่ามีสถานการณ์ที่มันรุนแรงขึ้นสำหรับการระบาดครั้งนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็นี่คือการอัปเดตล่าสุดนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม MassAutoCar มาไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามนะครับ นะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามมันด้วยนะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นSoundCloud นะครับSpotify Instagram นะครับ Facebook YouTube นะฮะแล้วก็ Blockdit ด้วยนะครับใน Blockdit เองเนี่ยก็เริ่มที่จะอัปเดตต่อเนื่องแล้วนะครับมีทั้งคลิปสั้นแล้วก็มีทั้งพอดแคสต์ด้วยเข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะครับถ้าใครแบบว่าไม่สะดวกที่จะ ดูคลิปอย่างเดียวนะครับก็ ดูเป็น ฟังเป็นคลิปเสียงอย่างเดียวก็ได้สำหรับวันนี้ผมตระกูลลินทมิตรนะฮะต้องลาคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ